สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม dcar ครับเห็นแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงรถยี่ห้ออื่น
ไม่ต้องพูดเลยเหรอ
ไม่ต้องพูดถึงรถรุ่นอื่นเลย
ไม่ต้องพูดเลยเหรอพี่
และนี่คือ Suzuki Swift ฮะ
Swift ครับผมปีสองพันสิบห้าอะไรอะ
ครับผมฮะ
Honda Freed สิ
ไม่ใช่เหรอ นี่ Honda Freed ดิเออจะไปฮอนซูซูกิ
อ่ะ
Swift มันเป็นไปไม่ได้ยังไงเล่าคาทรงนี้ก็มีที่ไหนก็
เออ เดี๋ยวเอา ส่งไปที่ก็ดีครับครับผม
dcar เท่านั้น เหนื่อย
เหนื่อยใช่ครับ
เฮ้ยบางทีอะ
คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง
ชิชินี่เพลงใหม่เลย
ป่าไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิงลิงลิงดิงติงดิงติงติงติง
พี่ก็มีเหมือนกัน
อ้าวมีเหมือนกัน
หนูเป็นกระเท
เฮ้
ยยังไม่มีผัว
อ้าว
หากต้องการตัวจะไปทั้งตัวเรื่องจริง ทำมาหมดแล้วทั้งนมทั้ง
อันน่าทำมาหมดแล้วด้วย โอ้ยทำไมดูไหม
สุดท้ายยังสิงลิงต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 ิงพับพับพับ
นี่เรามาขายรถเจอ
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายแล้ว
ไปทำเพลงแปลงซะแล้ว
ไปทางเพลงแปลงซะแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเราเป็นตลกที่ขายรถได้นิดเดียวเองตลกที่ขายรถได้นิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
ใช่ฮะถ้าหากว่าท่านอยากจะเสพความตลกมาที่นี่
ครับผมมาที่นี่ครับ
นะครับถ้าหากว่าท่านอยากเสพสาระให้ไปช่องบูมทลิตได้เลย
บุญพลิตได้เลยครับผม
ใช่ฮะหรือถ้าหากว่าท่านอยากจะเสพความบันเทิงเป็นแบบเอากระแสสังคมมาเล่นไปโหนกระแส
ครับ ครับผม โหนกระแส
แต่ถ้าท่านอยากจะมีความเป็นตลกที่ขายรถได้นิดหน่อยต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ที่นี่ที่เดียวและที่นี่คือ
และที่นี่คือ ไอสัตว์พูดพร้อมกันด้วย
ปูปูพร้อมกันไปด้วย
ต้องบิดที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวครับ
และที่นี่คือ
dcar ครับผม
และที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี่นี่คือ Honda Freed ครับไม่บอกก็รู้อยู่แล้วฮะวัยรุ่นประตูสไลด์ต้องดูทางนี้
ใช่ครับผม
รถคันนี้ปี สองพัน
สิบสามครับพี่
ไม่ได้เชนฮะ ไฟหน้าขาวแล้วกระจังหน้าไม่มีเหลี่ยมแล้วมีมนๆแล้วนี่มีโหนกโหนกตรงนี้
Minor Change ใช่ครับพี่ ใช่ครับ อ่าโหนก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 ่เพราะว่าคันนี้แปลงมาแล้วทั้งนมทั้ง
นี แปลงมา สุดท้ายยังสิงลิงติงลิงติงลิงติงติงติงพับพับพับ
ติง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 ปั๊บปั๊บ
ยาว
ยาวครับผม
รวมถึงล้อเรานี่ฮะล้อนี้เป็น อาร์ อี สามสิบ นะฮะ
ใช่พี่ล้อใหม่ยางใหม่
ถ้าหากว่าท่านเอาไปนะครับบอกว่าเฮ้ยน้องรถมันเตี้ยขนาดนี้มันจะขับดีหรือเปล่าขับดีแน่นอนเพราะ
ขับดีหนึ่ง
รถคันนี้ใช้โช้คของ
คาริเบียน
แต่ถ้าเป็นคากินี่เป็น
คากิก็เป็นขาหมู
คาที่เป็น
เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม
อ๋อ
ครับผม
คาปากเป็น
ปรับเป็น คงมีแต่พระ
เออวัยรุ่นประตูสไลด์สไลด์จากอะไรฮะคนที่ไม่เคยดูไม่รู้จัก
ครับผม
Honda Freed มันสไลด์แบบนี้ครับ
นี่ครับ
นี่เปิดเนี่ยเขาเรียกว่า Open Door
Open door
ประตูปิดเนี่ยเขาเรียก close door นี่ประตูปิดแบบนี้แต่ถ้าเป็นประตูหนีบจะเป็นอย่างนี้โอ้ยเจ็บดอ
Close door ครับผม เจ็บดอ
พอเปิดท้ายรถขึ้นมาเท่านั้นแล้วโอ้โห
เปิดมาเลยน่าดูอ้าวดูเออดูซะหน่อยเถอะ
ไอ้เหี้ยปิดดีกว่าไม่มีอะไรดูซะหน่อย เอออ่ะดูฮะรถคันนี้เรื่องการชนไม่มีแน่นอนนะครับถ้าหากว่าวันนี้ท่านอยากนั่งเจ็ดคนนะท่านพับเบาะลงมาแต่ถ้าท่านอยากเก็บของก็พับขึ้นไปตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับถ้าหากว่าท่านซื้อไปแล้วเอ้ยแต่จะไปขนของก็ดูซะก่อนว่าของท่านมีขนเยอะไหม
ไม่มีแน่นอนครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เยอะแยะ ใช่ครับ ถ้ามีเยอะก็แนะนำให้โกนซะหน่อยแนะนำให้โกนซะหน่อย
ใช่หรือใช้มูดฉีดเอาก็ได้
หมูฉีดแก้คัน
ใช่ทิ้งห้าทีแล้วลูดออกไอ้บ้าหมายถึงของเขามีเออของเยอะหรือเปล่า
คนละคนเออ อ่า
เอ
เออ้
ยไอ้บ้ากังนัมคลินิกมีนะฮะ รถคันนี้นะครับภายในใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยมากๆมาพร้อมกับหน้าจอ
ใช่ครับพี่ Android สิบ นิ้ว
วิ่งแค่เพียง
หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ
ไม่แท้นะฮะต้องย้ำว่าคนนี้ไม่แท้ครับผมขายไปแสนห้าลูกค้าใช้ไป
ไม่แท้ครับ
สี่พัน ซื้อไปสองปีขับไป สี่พัน โล
ใช่ครับ
นะครับแล้วลูกค้าก็มาขายคืน
ครับผม
เราก็มาขายท่านอีกทีนึง
ครับผม
นะครับแต่การขายคืนของลูกค้านั้นเกิดการตรวจสอบจากทางเราครบถ้วนครับว่าจะเป็นมุดดูใต้ท้องเปิดฝากระโปรงหน้าเปิดท้ายรถถ้าลูกค้าเป็นผู้ชายก็เปิดดูหำไปด้วย
ครับผม
แม่จะบ้าเหรอเปิดดูในรถหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงไม่ขอดู
ในรถ ครับผม ไม่ขอดูครับ
ขอจับขอจับ
อ๋อเขาจะ
จับมือว่าพี่สุดยอดมากดูแลรถดี
จับมืออืม shake hand
เยี่ยม shake hand นะ
ครับผม
ถูกต้องฮะในส่วนของภายในครับรถนี้ทำมาเป็นเบาะหนังครับจากเดิมเป็นเบาะผ้าสีครีมครับได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเรียบร้อยครับว่าง่ายอ่ะรถคันนี้ภายใน
ใช่ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ครับพี่
หน้าจอลูกค้าไปติดเพิ่มมาด้วย
ไปติดเพิ่มด้วยครับ
นะครับ นี่ประตูเปิดปิดเองได้เฮ้ยมันเกิดจากอะไรอ๋อเกิดจากปุ่มนี้ฮะ
ปุ่มครับ
มันเปิดได้สามอย่างครับเปิดตรงนี้ก็ได้เปิดจากปุ่มก็ได้เปิดจากรีโมทก็ได้เช่นกันนะ
ใช่ครับผม
และเครื่องตัวนี้ซ่อมง่ายถ้าหากว่ามีอะไรเสียก็ซ่อมให้
ใช่ครับ
ไม่ใช่พี่เบิร์ดก็ซ่อมได้พาดูห้องเครื่องครับไป
ไม่ใช่พี่เบิร์ดก็ซ่อมได้ ครับผม
หูยไอ้ลืม
ไม่ใช่สิ
คนกระโปรงเหรอ
คนละกระโปรงใช่ครับพี่
อ๋อขอโทษ ขออีกทีฮะพอเปิดฝากระโปรงมาปั๊บเป็นไง
ห้องเครื่องไม่มีชนแน่นอนพี่
แน่นอนฮะ
ข้างในนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถแต่เป็นสีด้านเสมอ
ถูกต้อง เสมอถูกต้องครับสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับรวมถึงหัวน็อตก็ตามนะครับรถคันนี้หัวน็อตเดิมหมดทั้งคันใช้เครื่องตัวเดียวกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Honda Jazz นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ารถคันนี้ใช้เครื่องรหัส แอล สิบห้าฉะนั้นในทุกสารทิศของประเทศไทย
แอล สิบห้า ครับ
มีอุปกรณ์อะไหล่ให้ท่านครบถ้วนฮะ
ครบถ้วนครับ
ใช่ครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่ารถของผมจะพัง
ครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านกังวลซ่อมที่ไหนก็เครื่องแจ๊สฮะ
ใช่ครับ
ช่วงล่างซ่อมที่ไหนก็ช่วงล่างแจ๊สฮะ
ใช่ครับ
มันจะใช้แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแจ๊ส
ใช่ครับผม
ใช่ครับจะมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วนเท่านั้นและ
ที่เป็นของตัวมันเอง
ถูกต้องครับและบางส่วนก็ไม่ค่อยเสียหรอก
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
เช่นโช้คเงี้ยอ้าว
อ่ะ
โช้คใช้กับแจ๊สได้ไหมใช้ได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเว้นช่วง stroke ของมันเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้น้ำหนักมันเยอะกว่าเท่านั้นเองนะครับถ้าหากว่าท่านอยากได้รถคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาตอนนี้ดีที่สุดแล้ว
ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
เมื่อสองปีที่แล้วขาย ห้าแสน ฝ่า
ใช่ครับ
วันนี้ราคาโคตรถูกเลย
ถูกจัดพี่
เนื่องจากว่าด้วยราคารถมือสองมันลงมาเร็วครับ
ครับ
และด้วยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจแบบนี้ไม่เอื้อกันก็ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ ใช่ครับพี่
ใช่ครับจากราคาปกตินะครับผมขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
ไม่ได้บอกใครเลยไอเซลนุ่นก็ไม่ได้บอกมึงก็ไม่ได้บอก
อ่ะไม่ได้บอกด้วย
วันนี้ครับลดให้ทันทีครับเป็นโปรโมชั่นเขาเรียกโปรโมชั่น ไลน์ แอดแต่จะมีให้เฉพาะลูกค้าที่แอด ไลน์ แอดเข้ามาเท่านั้น
ครับผม
ลูกค้าครับด้วยความสัตย์จริงนะครับเห็นผมออนไลน์โซเชียลขนาดนี้ไม่เคยมี ไลน์ โอ เอ เป็นของตัวเองเลยฮะ
ครับผม
ไลน์ Official ไม่เคยมี
ไม่เคยมี
บอกใครก็ไม่เชื่อ
ครับ
และนี่เป็นครั้งแรกครับที่เราจะเปิดตัว ไลน์ โอ เอ ของเราอย่างเป็นทางการและนี่คือ คิว อาร์ Code ครับ เมื่อท่าน add เรามาลดทันที หนึ่งหมื่น บาทครับไม่ add มาไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้
ขายราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบเก้าฮะแต่ถ้าท่าน
ครับผม
add มาเราให้ทันทีเลยส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทครับปรบมือฮะ จะรอช้าอยู่ใหญ่เล่านะวันนี้ท่านไม่ซื้อไม่เป็นไรก็ add มาคุยกันไว้ก่อนแต่ถ้าท่านอยากจะโทรมาหาพวกเรา ก็โทรหาน้องมาร์คได้เลยที่เบอร์
สวัสดีครับผมมาร์ค
ไม่ต้องไปคั้นนี่
เอา
เออบอกเลย
สวัสดีครับผมมาร์คครับติดต่อมาร์คที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด แปด แปดมาร์คยินดีให้บริการครับ
ใช่แล้วนะครับติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ต้องพูดเยอะฮะโทรหาพวกเราครับคุณภาพมีอยู่แล้วดูแลรับประกันหลังจากนี้อีกสามสิบวันเสียเปลี่ยนยันหลอดไฟน้ำมันถังแรกผมเติมให้น้ำมันเครื่องครั้งแรกผมเปลี่ยนให้ผมพูดได้คำเดียวสั้นๆเลยว่า ปลาใหม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยัง
ติงลิงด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 ิง
ติงพับพับพับ
ปลาไม่หมดแล้วเพราะเธอทอดทิ้งสุดท้ายยังสิ่งละมาติงลิงติงลิงติงลิงจืบจืบจืบ